นี่ทำแบบนี้เด้อฉันจะลวก ลวกเขาพอให้เขาดุ้งๆก่อน ถึงจะหมักนะ เวลาอบมันจะมันจะไม่เหนียว
จ้ะ
จะซุกง่าย ร้อน อนุสต็อปก่อนลูก ลวกแค่นี้แหละ
จ้ะ
เดี๋ยวจะมาหมัก น้ำหวานหมูออกหมด แต่ไม่เป็นไรอันนี้เป็นการเหมือนเวลาฝรั่งทำบาร์บีคิวนะ
จ้ะ
เขาอบบาร์บีคิว ตามร้านไทย
เราก็ต้องสะดุ้งน้ำร้อนก่อน
ตามต่างประเทศอ่ะเขาจะเขาจะตุ๋นก่อนด้วยซ้ำ
จ้ะ
เขาจะไอ้นี่ต้มระดับหนึ่งอ่ะซุประดับหนึ่งเลยเวลาย่างมันจะ ลุยเปื่อยเลย เราก็ประมาณนี้พอ เราไม่จำเป็นต้องให้เปื่อยขนาดนั้น ไม่ต้องให้ลุยๆขนาดนั้นเอาเอาเครื่องมาลูก เป็นต้องเริ่มต้น
ใส่อะไรลงไปก่อนคุณแม่
โรยชูรสไปละอันนี้สามเกลือ
จ้ะ
ใส่น้ำปลา มันจะใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยด้วย มันจะได้สีสวย นิดเดียวไม่เยอะ ใส่เยอะเดี๋ยวไม่ อร่อย ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อย มักก็แล้วแต่ชอบเลยแหละ
จ้ะ
เอาจริงนะ แล้วแต่ชอบเลย คลุกเข้าให้เข้ากัน อืม โอ้โหมันเป็นอะไรมันจะว่าเห่าจัง ไอ้ ไม่ที่ขอเกลือนิดนึงลูก
อืม
ดูสต๊อกก่อนขอเกลือนิดนึงนะ เกลือนิดนึง ใครชอบหวานก็ใส่หวานเนี่ยบางคนก็ชอบกินหวานหวาน ทำกินกับข้าวไม่ทำหวาน <laughs> อืม ยังไม่ได้ย่างเลยเปื่อยแล้ว
อืม
โอเคแล้วเดี๋ยวเอาถาดนั่นน่ะ ถาด